By PixMy & Co ขอนำเสนอ มิติมายาบงการ เกมที่กลายเป็นจริง Aethelrealm: The Game Comes to Life.
บทที่ 9 บททดสอบที่แท้จริง การเดินทางเพื่อรวบรวมชิ้นส่วนแห่งดวงดาวทั้ง 5 ชิ้นนั้น ไม่ใช่แค่การผจญภัย แต่คือบททดสอบที่แท้จริง ที่พาคินและแทนเข้าไปในดินแดนที่ไม่เคยมีในเกมที่พวกเขาเคยรู้จัก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตรายที่หลากหลาย และศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเจอมาหลายเท่า ทุกการต่อสู้คือบทเรียนอันมีค่าที่ขัดเกลาพวกเขาให้เติบโตขึ้นอย่างแท้จริง การเดินทางครั้งแรกนำพาพวกเขาเข้าสู่ ป่าต้องสาปแห่งเงามรกต ดินแดนที่ต้นไม้บิดเบี้ยวพันกันยุ่งเหยิง จนท้องฟ้าถูกบดบังด้วยความมืดมิด มีเพียงแสงสลัวสลัวๆที่เล็ดลอดลงมาได้ ที่นั่นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับจอมมารพฤกษา สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่คล้ายต้นไม้ ที่มีหนวดระยางน่าสะพรึงกลัวเต็มไปหมด ร่างกายมันปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอส รากไม้ขนาดใหญ่ของมันพุ่งออกมาจากพื้นดินเพื่อโจมตีและรัดศัตรู หนวดมันเยอะไปหมดเลยคิน หาจุดอ่อนมันให้ได้เร็วเข้า แทนตะโกนพลางฟันหนวดระยางที่เข้ามาราวกับพายุ เสียงดาบกระทบกับไม้ดังสนั่น อดทนหน่อยแทน ฉันกำลังรวบรวมพลังเวทสอดส่องอยู่ คินตอบกลับอย่างมีสมาธิ เขาร่ายเวทโจมตีสลับกับเวทสอดส่องเพื่อพยายามค้นหาจุดอ่อนของศัตรูยักษ์ตัวนี้ หลังเอาชนะจอมมารพฤกษาได้ พวกเขาก็ต้องผจญภัยต่อไปยังทะเลทรายแห่งเสียงกระซิบ ดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลซึ่งเต็มไปด้วยพายุทรายขนาดใหญ่ และกับดักที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด แสงแดดที่ร้อนระอุทำให้ผิวหนังแสบไหม้ และเม็ดทรายที่ปลิวไสวก็ก่อตัวเป็นเกลียวคลื่นอย่างน่าหวาดหวั่น ที่นั่นเอง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับราชันแมงป่องทราย สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา มีเปลือกหุ้มแข็งสีน้ำตาลเงาวับ ที่คมดาบแทบไม่ระคาย แทนพยายามเข้าโจมตีในระยะประชิด ส่วนคินก็ใช้เวทมนต์จากระยะไกล ทั้งเวทพายุทรายเพื่อสร้างความสับสน และเวทลดความเร็วเพื่อสร้างช่องว่างในการโจมตี ร้อนชะมัด แถมตัวก็ใหญ่จนดาบแทบไม่เข้าเลย แทนบ่นพลางหลบก้ามของแมงปองอย่างหุดหวิด ท่ามกลางเม็ดทรายที่พัดปลิวไสว ฉันจะทำให้มันสับสนเอง นายเตรียมจังหวะโจมตีให้ดีนะแทน คินตอบกลับพลางร่ายเวทให้ทายพัดโหมกระหน่ำรอบตัวแมงป่อง จนมันมองไม่เห็นทำให้แทนสามารถหาจังหวะในการโจมตีได้อย่างรวดเร็ว ตลอดการเดินทางที่แสนยาวนาน พวกเขาก็ได้พบกับพันธมิตรใหม่ๆ ที่เป็นตัวละครจากเกมที่บัดนี้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์นักธนูผู้เก่งกาจในป่า เขาเป็นเอลฟ์หนุ่มผมสีเงินยาวและดวงตาสีเขียวสดที่สวมเสื้อเกราะเหล็กสีเขียวอ่อน ซึ่งมักจะช่วยยิงธนูอย่างแม่นยำเข้าไปที่ศัตรูที่มองไม่เห็นแม้แต่ในระยะไกล หรือคนแคระช่างตีเหล็กผู้แข็งแรง มีหนวดเคราสีแดงเข้มและร่างกายกำยำที่คอยสร้างอาวุธ และอุปกรณ์ที่สลักลวดลายวิจิตรให้กับพวกเขา ในโรงตีเหล็กที่เต็มไปด้วยประกายไฟ และควันไฟที่พุ่งพ่วงพุ่ง ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้พวกเจ้า มันจะช่วยให้พวกเจ้าแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับมหาจอมมาร คนแคระช่างตีเหล็กพูดพร้อมยื่นอุปกรณ์ที่ยังอุ่นๆ ให้ด้วยรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ การฝึกฝนของคินและแทนก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้น คินร่ายเวทมนต์ใหม่ที่ทรงพลัง มือของเขาส่องแสงสีทองและเงามรกตก่อนจะปล่อยคลื่นพลังเวทมนต์ขนาดใหญ่ที่โหมกระหน่ำราวกับพายุที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเป็นวงกว้าง ส่วนแทนก็ฝึกการใช้ดาบและโล่ในการต่อสู้อย่างคล่องแคล่ว ท่วงท่าของเขาดุจพญาเหยี่ยวที่โฉบเฉี่ยว ทั้งงดงามและอันตราย ทุกการฟาดฟันรวดเร็วและหนักหน่วง ขณะที่โล่ของเขาเป็นกำแพงที่มั่นคงไร้ช่องโหว่ ในที่สุด ชิ้นส่วนแห่งดวงดาวทั้ง 5 ชิ้นที่รวบรวมมาก็ถูกนำกลับมายังแท่นบูชาอันเก่าแก่ ในหอคอยแห่งเงามืด ที่บัดนี้กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ละชิ้นมีรูปร่างคล้ายอัญมณีและเปล่งแสงที่แตกต่างกัน ทั้งสีเขียวมรกต สีทอง สีฟ้าคราม สีแดงเพลิง และสีม่วงเข้ม พวกมันส่องสว่างระยิบระยับอยู่บนแท่นบูชาอย่างงดงาม ราวกับว่ากำลังรอการรวมตัวครั้งใหญ่ ชิ้นส่วนแห่งดวงดาวทั้งห้ารวมตัวกัน และล่องขึ้นเหนือแท่นบูชาอย่างช้าๆ ก่อนจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว จนกลายเป็นดาบแห่งดวงดาว อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวนับพันที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว แสงของดาบพุ่งขึ้นสู่เพดานอย่างยิ่งใหญ่และงดงาม ส่องสว่างไปทั่วห้องโถงที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมิด นี่แหละ อาวุธในตำนานที่ท่านเทพเจ้าพูดถึง คินอุทานด้วยความตื่นเต้นและทึ่งในความงามของดาบที่อยู่เบื้องหน้า แทนยื่นมือออกไปจับดาบแห่งดวงดาวที่ลอยอยู่กลางอากาศ พลังงานมหาศาลไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเขา ใบหน้าของคินฉายแววถึงความมุ่งมั่นและพลังที่เพิ่งได้รับ แสงของดาบสะท้อนในใบหน้าของเขาอย่างงดงามและทรงพลัง ฉันรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมากเลยคิน แทนพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความมั่นใจ เราพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมหาจอมมาร
บทที่ 10 จุดจบและการเริ่มต้นใหม่ ด้วยดาบแห่งดวงดาวในมือของแทนที่ส่องแสงระยิบระยับ และพลังเวทที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยของคิน ทั้งสองมุ่งหน้าสู่ปลายทางสุดท้ายที่เทพเจ้าได้ชี้ทางไว้ พวกเขามายืนอยู่เบื้องหน้าประตูมิติที่หมุนวนอย่างช้าๆ ขนาดมหึมาและเปล่งแสงสีดำทมิฬ ประตูมิตินั้นไม่ใช่เพียง portal ธรรมดา แต่เป็นช่องทางที่เต็มไปด้วยพลังงานมืด ที่ไหลออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง สร้างความบิดเบี้ยวต่ออากาศโดยรอบ จนมองเห็นภาพเบลอไปหมด นี่คือประตูสู่มิติแห่งความว่างเปล่า ที่ซึ่งมหาจอมมารแห่งความว่างเปล่า รอคอยอยู่เบื้องหลัง พร้อมนะคิน ถ้าก้าวเข้าไปแล้ว เราจะไม่มีทางถอยนะ แทนถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คมดาบแห่งดวงดาวในมือเปล่งประกายเจิดจ้า ราวกับจะส่งกำลังใจ และพร้อมที่จะปะทะกับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พร้อมยิ่งกว่าพร้อม ถึงเวลาจบเกมนี้แล้ว ขินตอบด้วยความเด็ดเดี่ยว แม้จะมีความประมาทเล็กน้อย แต่แววตาของเขาก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูสุดท้ายอย่างไม่เกรงกลัว ทันทีที่ทั้งสองก้าวผ่านประตูมิติเข้าไป มหาจอมมารแห่งความว่างเปล่า ก็ปรากฏตัวขึ้นจากประตูมิติอีกด้าน ร่างของมันใหญ่โตมหึมาจนแทบจะเต็มท้องฟ้า ทำจากความมืดมิดที่ไร้รูปทรง แต่แฝงไว้ด้วยความน่าเกรงขามและน่าสะพรึงกลัวที่สุด มีแขนขาคล้ายหนวดหนามแหลม และดวงตาสีแดงฉันนับร้อยดวงที่เรืองแสง จ้องมองมายังพวกเขาอย่างอาฆาต มันแผ่ออร่าแห่งความชั่วร้ายออกมาอย่างรุนแรง จนอากาศรอบข้างหนาวเยือก และรู้สึกถึงความกดดันมหาศาลที่ทำให้แม้แต่วีรบุรุษ ก็แทบจะหายใจไม่ออก แทนเป็นคนเปิดฉากการต่อสู้ เขาใช้ดาบแห่งดวงดาวพุ่งเข้าใส่ ฟาดฟันพลังงานจากดวงดาวเข้าใส่ร่างของมหาจอมมารอย่างไม่ลังเล ดาบทิ้งรอยทางแสงสีขาวสว่างจ้าไว้เบื้องหลัง เสียงปะทะของแสงกับความมืดดังสนั่นไปทั่วทั้งมิติ ทำให้มหาจอมมารส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดเป็นครั้งแรก คินใช้เวทมนต์ทุกอย่างที่เขามี สร้างกำแพงพลังงานป้องกันที่เปล่งแสงสีฟ้าใส เพื่อป้องกันการโจมตีที่ทรงพลังของจอมมาร และระดมยิงเวทโจมตีที่ทรงพลังที่สุดใส่จอมมารอย่างไม่หยุดยั้ง พลังเวทหลายสีสันพุ่งไปพร้อมกัน สร้างความตื่นตาตื่นใจในฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้าย มหาจอมมารโจมตีกลับด้วยพลังแห่งความว่างเปล่า ที่สามารถฉีกมิติให้ขาดสะบั้นทำให้เกิดรอยแยกสีดำขนาดใหญ่ คล้ายฟ้าร้องบนอากาศ เสียงคำรามของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน คินและแทนต้องหลบหลีกอย่างระมัดระวัง โดยมีเงาสีดำที่พุ่งเข้าใส่พวกเขาอย่างรวดเร็ว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนานและดุเดือด ทั้งสองทุ่มเทพลังที่มีอย่างไม่ลดละ เราต้องใช้ท่าไม้ตาย ตอนนี้แหละแทน คินตะโกนดวงตาของเขาส่องประกายด้วยพลังเวทที่เขากำลังรวบรวมอย่างเต็มที่ เป็นการประสานพลังครั้งสุดท้ายของพวกเขา ได้เลย คิน พร้อมแล้ว เข้ามาเลย แทนรับคำเขาตั้งท่าเตรียมพร้อม ดาบแห่งดวงดาวเปล่งประกายเจิดจ้า ราวกับกำลังรอคอยคำสั่งสุดท้าย พลังงานของทั้งคู่ผสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แทนพุ่งทะยานเข้าหามหาจอมมาร ดาบแห่งดวงดาวส่องสว่างเจิดจ้ากว่าที่เคย รวมพลังทั้งหมดไว้ที่ปลายดาบ และแทงทะลุร่างของมหาจอมมารแห่งความว่างเปล่าอย่างเด็ดขาด แสงสีขาวนวลบริสุทธิ์ระเบิดออกมาจากร่างของจอมมารอย่างรุนแรง กลืนกินความมืดมิดทั้งหมดไปในพริบตา ร่างอันมืดมิดของมหาจอมมารระเบิดออก กลายเป็นละอองแสงสีขาวนวลโปรยปลายลงมาอย่างช้าๆ ราวกับหิมะศักดิ์สิทธิ์ สลายหายไปในอากาศโดยทั้งหมด ความมืดมิดและความหวาดกลัวที่เคยปกคลุมมิติแห่งความว่างเปล่า พลันมลายหายไป สัมผัสได้ถึงความสงบที่กลับคืนมาอีกครั้ง ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง แสงสว่างค่อยๆ สาดส่องเข้ามาในมิติ แห่งความว่างเปล่า ที่เคยถูกครอบงำด้วยความมืดมิด ภาพของโลกเอทีเนียที่กลับมาสงบสุขอีกครั้งปรากฏขึ้นตรงหน้า ท้องฟ้ากลับมาเป็นสีฟ้าครามสดใส ประตูมิติขนาดเล็กที่พวกเขาเคยเข้ามาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ส่องแสงเชิญชวนอย่างอบอุ่น ราวกับกำลังเรียกพวกเขากลับบ้าน คินและแทนมองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานมลายหายไป สลับด้วยความสุขและความโล่งใจ พวกเขาก้าวผ่านประตูมิติ กลับคืนสู่ห้องเล่นเกมที่คุ้นเคย แสงจ้าที่เคยดูดกลืนพวกเขาหายไป คอมพิวเตอร์ของพวกเขายังคงเปิดอยู่ แต่เกมได้ดับลงไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงเงาดำสะท้อนของพวกเขาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ดับแล้ว คินและแทนมองหน้ากัน ทั้งคู่มีรอยยิ้มจางๆ แต่แววตาฉายแววถึงประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาเพิ่งผ่านมา แววตาของพวกเขาบ่งบอกถึงการเติบโตและเปลี่ยนแปลง พวกเขาไม่ได้เป็นแค่เกมเมอร์อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้โลก และได้เรียนรู้ว่าบางครั้ง เกมก็ไม่ได้เป็นแค่เกมเสมอไป แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล กลับมาแล้ว ขินพึมพำน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งโล่งใจและคิดถึง ใช่ กลับมาแล้ว แทนตอบพลางทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ด้วยความอ่อนเพลีย แต่ก็ยังยิ้มได้ แต่ก็ยังคิดถึงโลกนู้นอยู่นิดหน่อยนะ ขินกล่าวด้วยรอยยิ้มที่แฝงความหวัง อาจจะมีสักวันที่เราจะได้กลับไปเยี่ยม แทนตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังเช่นกัน สายตาของทั้งสองมองไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ดับสนิท ราวกับเห็นภาพการผจญภัยที่เพิ่งผ่านมาซ้อนทับอยู่ตรงนั้น การผจญภัยที่ไม่มีวันลืม
The void has shattered, the darkness gone. A new light rises with the coming dawn. The ancient evil now laid to rest. We stood together to the ultimate test. The sword of stars, a celestial gleam, fulfilled our purpose, a waking dream. Homebound stars in the digital night, pulled from the shadows back to the light. The game is over, the journey's done, but the courage we found Has just begun. No longer players, but heroes true. With memories forged of me and you. Though separate paths our two worlds keep, the bond we share will forever sleep. A whisper, a hope across the divide, until the day we step back inside. Oh, yeah. Homebound stars, but the adventure's not over. Homebound stars, waiting for a new tomorrow. Homebound stars, but the adventure's not over. Homebound stars, waiting for a new tomorrow.